โอเคนะครับ อยู่กับผม aKizt Channal อีกแล้วนะครับ กับเกม AFK Arena นะครับ ด่านที่ ยี่สิบสามขีดสิบเจ็ด นะครับ โอเคเราเข้ามาดูกันเลยนะครับ ว่าใช้ตัวละครอะไรบ้าง หนึ่ง โลแวนเด็กแว้นนะครับ สอง เจทารินของเรานะครับ สาม เซมิล่านะครับ สี่ หลวงพ่อลูเซียสนะครับ ห้า สาวหวานเทซี่นะครับ โอเค งั้นเข้าไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า ผ่านได้ยังไงนะครับ ปุ๊บ โลแวนเปิด ulti เพิ่มพลังงานให้ ลูเซียสกลางโล่ครับ แล้วก็เซมิล่าปล่อยพลัง เขียวทั้ง แล้วก็ทารินฮิวเลือด ปั๊บ เทซี่โดนตบดับไปนอนคุยกับร่างมะม่วงแล้ว โลแวนกลาง ulti เร่งพลังงานให้เพื่อน จากนั้นเทสเอ่อเซมิล่าปล่อย ulti อีกรอบนึงครับ โลแวนกลาง ulti อีกรอบนึง เซมิล่าปล่อย ulti เขียวฟุ้งไปทั้ง map นะครับ แล้วก็ ฆ่า ไปได้แล้วก็จบไป โอเค งั้นเราไปดูการวางตัวละครแล้วกันนะครับ แถวบนสุดนะครับ ของแถวหน้าเป็นโลแวนนะครับ ล่างบนนะครับ แถวหน้าตัวล่างจะเป็นทารินเหมือนเดิมนะครับ ส่วนแถวหลังตัวบนสุดจะเป็นเซมิล่านะครับ ส่วนตรงกลางแถวหลังก็จะเป็นลูเซียนนะครับ ส่วน แถวหลังล่างสุดนะครับ จะเป็นน้องเทซี่นะครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ aKizt Channal นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ